ว่าที่ร้อยตรีหม่อมราชวงศ์นิวัฒน์กัลยาณวงศ์นัดดานายร้อยเอกมหาอมาตรีนายกองตรีเสือป่าพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นกวีพจน์สุปรีชา เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีถวายเทียนพรรษา108คู่108วัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่วัดป่าประชาสามัคคีตำบลขุนหาญอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษโดยพระครูธรรมธรสมพลปัญญาพโลเจ้าวัดวัดป่าประชาสามัคคีนำคณะพุทธศาสนิกชนอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดพิธีขึ้นโดยกิจกรรมประกอบไปด้วยพระสงฆ์108วัด108รูปร่วมพิธีมีการเปิดกลวยถวายสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการประกอบพิธีทางศาสนาการนำถวายเทียน108วัด108คู่ โดยภายในงานมีดาราทีวีสีช่อง3คือวุฒิสุรินทร์คาราวุฒิเฟิร์สเอกพลจงเกษมกรโบ๊ทธาราธิภาและน้องทรายมาร่วมงานพร้อมกับชาวอำเภอขุนหาญในครั้งนี้ด้วย การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเทศกาลเข้าพรรษา และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคมเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ บุญทันทุศรีวันปฐมวงศ์ทุศรีวันรายงาน เช้าวันนี้พุทธศาสนิกชนในหลายพื้นที่ในจังหวัดพะเยาพาบุตรหลานนำข้าวสารอาหารแห้งเข้าวัดร่วมทำบุญในวันอาสาฬหบูชาอย่างคึกคัก โดยมีบรรดาผู้เฒ่าผู้แก่และเด็กนุ่งขาวห่มขาวนำข้าวสารอาหารเครื่องไทยทานเข้าวัดเพื่อถวายพระและทำบุญไปหาผู้ที่ล่วงลับเป็นการทำบุญในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา โดยที่วัดแม่สายตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยามีชาวบ้านทุกเพศทุกวัยต่างพากันนุ่งขาวห่มขาวเข้าวัดเพื่อร่วมทำบุญในวันอาสาฬหบูชาซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยในช่วงเช้าจะมีการทำบุญตักบาตรเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหลังจากนั้นจะมีการเทศน์ธรรม 12 ผูก ส่วนในช่วงเย็นจะมีการเวียนเทียนตามประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมา ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน นายกงโทอิสราสุขแจ่มใสนายอำเภอเมืองนครนายกเป็นประธานในพิธีงานสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาวิถีถิ่นอำเภอเมืองนครนายก จัดขึ้นที่ลานอเนกประสงค์เขื่อนขุนด่านปราการชนอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก โดยมีนางวันดีเผื่อนอุดมผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดนครนายกกล่าวรายงานซึ่งมีหน่วยงานราชการผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านกำนันและประชาชนเข้าร่วมในพิธี ภายในงานได้จัดให้มีพิธีบายศรีสู่ขวัญเพื่อความเป็นสิริมงคลกิจกรรมรำบวงสรวงเจ้าพ่อขุนด่านโดยมีหน่วยงานราชการผู้นำชุมชนประชาชนจำนวนกว่า 500 คนรำวงเพลงนครนายกย้อนยุคและการประกวดขบวนรถแห่เทียนพรรษา2ประเภทที่ในประเภทสร้างสรรค์และประเภทสวยงามซึ่งมีการส่งรถเข้าประกวดกว่า 20 คันขึ้นขบวนจากเขื่อนขุนด่านเดินทางไปถวายเทียนพรรษาที่วัดคีรีวัน การจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาวิถีถิ่นอำเภอเมืองนครนายก เป็นการสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาเพื่อการส่งเสริมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นนครนายกเป็นการยกระดับกิจกรรมโดยการรวมตัวของหน่วยงานราชการผู้นำชุมชนและประชาชนเพื่อร่วมกันส่งเสริมให้เกิดภาพลักษณ์เกิดความรักใคร่สามัคคีมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สมบัติเนินใหม่รัชนนท์ใหม่รายงาน วันนี้นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาพร้อมด้วยพันตำรวจโททวีสอดส่องเลขาธิการและสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติพร้อมกับคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ประสบภัยกรณีเหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงที่ตลาดบ้านหมูโนะหมู่ที่1ตำบลหมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสได้เกิดระเบิดขึ้นเมื่อ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิต 12 รายได้รับบาดเจ็บ 115 คนบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายหลายร้อยครัวเรือนโดยมีนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสให้การต้อนรับและนำคณะเข้าดูจุดเกิดเหตุพร้อมเดินไปตามบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ในสภาพปรักหักพังและถือโอกาสเยี่ยมเยียนให้กำลังใจชาวบ้านโดยในวันมูฮัมหมัดนอมทาได้ยืนพูดคุยให้กำลังใจกับชาวบ้านตลอดเส้นทางที่เดินผ่านสร้างความดีใจให้กับชาวบ้านที่มาเยี่ยมเยียนในยามทุกข์ยากจากนั้นประธานรัฐสภาได้มอบข้าวสารจำนวนหนึ่งให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน ต่อมาทางคณะได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลสุไหงโกลกเพื่อเยี่ยมอาการผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งนอนรักษาตัวอยู่จำนวน10 รายมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่โดยภาพรวมมีอาการที่ดีขึ้นตามลำดับซึ่งส่วนใหญ่จะถูกของหนักทับร่างและสะเก็ดจากสิ่งปรักหักพังของบ้านพักโดยได้มอบกระเช้าเพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วยนอกจากนี้ทางคณะของพันตำรวจโททวีได้แยกคณะเดินทางไปยังวัดชนเฉลิมเขตเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกเพื่อเดินทางไปแสดงความเสียใจและเคารพศพนายสมศักดิ์และนางอุทัยชูโชติสองสามีภรรยาซึ่งเป็นครูเกษียณที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้พร้อมกับพูดคุยกับลูกสาวของผู้เสียชีวิตเพื่อเป็นการให้กำลังใจนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภากล่าวว่าต้องเร่งหามาตรการในการป้องกันโรงงานเก็บดอกไม้ไฟในทั่วประเทศดังนั้นกระทรวงมหาดไทยต้องเร่งสำรวจและหามาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะนี้อีก ตุอาริซายะเยริรายงาน ร้อยตำรวจเอกดร.ตีลูกทูปกระจ่างนายกเทศมนตรีนครรังสิตเป็นประธานเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีเทศบาลนครรังสิตชิงถ้วยพระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2566 ที่บริเวณประรำพิธีประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีโดยมีนายชัยวัฒน์มีคุณปลัดเทศบาลนครรังสิตกล่าวรายงานมีผู้เข้าแข่งขันพายเรือยาวและประชาชนเข้าร่วมในพิธีจำนวนมาก บรรยากาศการแข่งขันเรือยาวประเพณีเทศบาลนครรังสิตชิงถ้วยพระราชทานเป็นมหกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นของเทศบาลนครรังสิตโดยจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 31 กรกฎาคมจนถึง 1 สิงหาคมมี 3 ประเภทคือประเภทเรือยาวขนาดไม่เกิน 55 ฝีพายจำนวน 8 ลำชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประเภทเรือยาวขนาดไม่เกิน 40 ฝีพายจำนวน 8 ลำชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและประเภทเรือยาวขนาดไม่เกิน 30 ฝีพายจำนวน 10 ลำชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทางด้านนายกเทศมนตรีนครรังสิตกล่าวว่าการจัดการแข่งเรือยาวประเพณีเทศบาลนครรังสิตเป็นการแข่งขันเรือยาวประเพณีแห่งความภาคภูมิใจของชาวรังสิตในการรวมพลังความรักความสามัคคีจากทุกภาคส่วนสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่มีความผูกพันต่อสายน้ำที่มีมาอย่างยาวนานสะท้อนถึงวิถีชีวิตของผู้คนที่มีต่อสายน้ำมีความรักความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันตลอดเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน สนชัยใกล้แก้วรายงาน